ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับนั่งข้างๆพ่อเนี่ยหน้าตาแยกไม่ออกนะระหว่างคนไทยคนเวียดนามคนลาวคนอะไร
คนอินเดีย
แต่คนนี้ เป็นใครยังไงก็ไม่แนะนำด้วยนะครับให้แนะนำตัวเองนะครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพระคุณเจ้าที่น่ารัก ผมเป็นพ่อปิโตโยนะครับอากุสตินุสสุกิโยปิโตโยมาจากประเทศอินโดนีเซียก็ อยู่ในประเทศไทยนานพอสมควรจน
กี่ปีแล้ว
ลง เวทนับจริงๆก็มากกว่า20 ปีพระคุณเจ้า
20 ปีแล้วตอนนั้นก็กลายเป็นคนไทยแล้ว
ก็ อยากเป็น
แล้วยัง
เพราะที่อินโดไม่มีเพื่อนนะ
แล้วก็มีชื่อภาษาไทยยังเนี่ย
ยังก็
ยังไม่มีใครตั้งใช่เหรอ
พระกดินันเรียกผมปอโยปอโยโยไปโยมา
พ่อโย โย พ่อกิตินันมีใจ
ไม่ใช่
ครับครับโอเคคุณพ่อคณะ
เยซูอิตครับครับครับ
เยซูอิตนะครับเยซูอิตในโลกมีเท่าไหร่จำนวนเยซูอิต
เยซูอิตในโลกนี้ตอนนี้จะประมาณ 17,000 นั่นนะแต่ก่อนเคยเป็น 25,000 แต่ตอนนี้ก็ลดลง
17,000เป็นหมื่นหมื่นคนเลยนะ
ครับ เป็นทางโลกนะทางโลก
ทั้งโลก
แต่ในประเทศไทย
แล้วช่วงโควิดนี่มีใครไปสวรรค์บ้างไหม
มี
เยอะ
มีเยอะ
เยซูอิตเหรอ
มีเยอะผมไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ที่ล่าสุดนี่นะมีคนอินโดเป็น คุณพ่อที่น่ารักมากอายุ61
พอพ่อ
ก็ประมาณ แล้วก็ ก่อนนี้มันสุขภาพแข็งแรงดีเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเพื่อนก็ยังคุยกันตอนเย็นๆ
ครับ
ตอนเช้าสวดมนต์ตาย
คราวนี้ในเมืองไทยมีเยซูอิตเท่าไหร่ทั้งหมดเลยทั้งทุกชาติเลย
ทั้ง ทุกชาติเลยตัวนี้ประมาณ38
38 คน
38ครับ
พ่อเป็นอธิการ
ยังเป็นอยู่
คณะยังเป็นอยู่นะครับ ก็งานหลักของเยซูอิตในประเทศไทยทำอะไร
งานหลักจริงๆนะครับแรกๆมี งานนักศึกษาเพราะว่าเยซูอิตถูกไล่ออกจากประเทศจีน แล้วก็ พระคุณเจ้าที่พระคุณเจ้าชื่ออะไรผมลืมแล้ว
อ๋อ ที่ไหน
ที่กรุงเทพอ่ะเชิญเยซูอิต
เซนิตโย
ไม่ใช่
ก่อนหน้านั้นอีก
คนนั้นเนี่ย
ท่าน
1954
1954พระคุณเจ้า
กรุงเทพนี่แหละลืม
อะไร
ด้วยอ่ะ
โชแลงไม่ใช่ไหมหลุยโชแลง
น่าจะนะ
หลุยโชแลงครับ
ใช่ใช่น่าจะแล้วก็จนเยซูมาจากประเทศจีนดูแลนักศึกษา
คือประเทศจีนปิดประเทศแล้วให้มิชชันนารีออกหมด
ครับ
แล้วก็มาเมืองไทยตอนนั้นยังไม่มีเยซูอิตในไทย
ยังไม่มีเยซูต้องมีตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็
โอ้โห หายไป
ไม่ใช่แล้วก็หลังไม่มีก็มีบรรดาคุณพ่อแต่เวลามาเนี่ย
ครับ เออ ครับ
ก็อยากกลับประเทศจีนนะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ไม่ทำอะไรที่มากกว่าดูแลนักศึกษา
อืม นักศึกษา แล้วก็ภายหลังปัจจุบันก็งานมันก็ขยายไปเรื่อยๆปัจจุบัน
ความจริงก็ไม่ได้ขยาย
พอเราพูดถึงเยสุอิตเนี่ยเราก็คิดถึงนักวิชาการนัก
นะ
เทวศาสตร์นักบุคคลที่มีความรู้เราคิดอย่างนี้นะ
อันนั้น ในโลกเนี่ยแต่ในประเทศไทยเราก็แบบนี้หน้าตาก็เป็นแบบนี้
เป็น <laughs> อาจจะก็ยังเป็นอะไรที่ นักศึกษาเป็นคนใฝ่เรียนเป็นคนที่ นักวิชาการนะพูดง่ายๆนะในภาพพจน์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ก่อนนิดหนึ่ง ครับครับ
เอาปัจจุบันทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ที่แน่นอนนะผมก็ช่วยพระคุณเจ้าที่นี่
ในไทย เออ
<laughs> บ้าง
มาที่เชียงราย
นะที่เชียงราย
เออ
คืองานเยสุอิตหลักๆแน่นอนก็งานเป็นผู้จิตใจนะอย่างที่ศูนย์เจตรินก็ต้อง
อืม ตอนนี้ยังอยู่จุนดินเออ
ยังอยู่แล้วก็ที่ผ่านมานี่ความจริงเฉลี่ยวันละประมาณ27คนนะที่มาเจตรินแต่โควิดมาก็ขายไม่ออก
เออ เออ เออขายไม่ออกก็แห่งแรกเลยของเยสุอิตคือบ้านเซเวียไหม
บ้านเซเวียครับบ้านเซเวีย
มาอนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัยครับแล้วช่วงนั้นก็ยังไม่มีอะไรที่นู่นเนาะ
อันนั้นก็ 195กว่าก็ประมาณ 60ปี
ก็54 60 ปีครับ 60ปี
ที่เยสุอิตในไทยนี่ 60 ปี
ในไทยครับซึ่ง เราก็งานที่เชียงใหม่ก็เริ่มเพราะว่าเวลานั้นมี
มาเชียงใหม่ที่ศูนย์เจ็ดริง
มา ครับครับเพราะว่ามีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็เราจะดูแลนักศึกษาที่นู่น
ใหม่
ก็เลยเจตรินเนี่ยมันเป็นศูนย์นักศึกษา
อืม
แต่หลังๆก็กลายเป็น
บ้านเขาเงียบ
บ้านเขาเงียบ
แล้วก็นี่ล่าสุดเลยก็มาที่เชียงรายเป็นศูนย์การเรียนรู้
ที่เชียงรายนะครับ ก็ศูนย์การเรียนรู้เล็กๆที่
อืม
กำลังเริ่มก็คิดแบบ เราคิดอยากช่วยผู้ที่ต้องการมากที่สุดยังไงเนาะ
เออเออเออ
เราก็ทางกรุงโรมก็บอกโอเคถ้าเป็นศูนย์การศึกษานะหลังๆนี้สำหรับ
อืม
น้องๆที่จบม.6 แล้ว
อืม
แต่อยากให้เติบโตแบบค่อยๆเติบโตไม่รีบไม่อะไรอยากให้เป็นประโยชน์จริงๆนะแล้ว
อืม อืม
ก็ตอนนี้
ปัจจุบันก็ที่เซเวียนี่ก็มีเปิดมา3 ปีแล้วนะ
4 ปีตอนนี้ปีที่4ครับ
4 ปีแล้ว ปีสุดท้ายที่กำลังจะจบนี่ว่ะ
ใช่ครับอันนี้จะจบ
แต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนมีแบบอะไรไม่มีปริญญาอะไรใช่ไหม
ยังไม่ม
เออี
เพราะว่า
แต่ว่าก็เรียนภาษาอังกฤษอะไรเน้น
ครับ ครับเพราะฉะนั้นแนวทางก็ที่เราคุยกันอาจจะขอความช่วยเหลือที่เราเข้าใจนะคือ
ก็ดี อืม เออ
ถ้าเราให้
จะเป็นวิทยาเขต
วิทยาเขตของแสงธรรมเนาะ
ของแสงธรรมของเอแปดของอะไรถ้าทำได้ก็แล้วแต่แล้วก็อนาคต
นะได้ทำอย่างนั้นเนาะ อนาคต
ครับ แล้วก็ที่เชียงแสนเนี่ยมันก็อยู่ในเชียงรายมันก็ใช่ ก็ผมว่าก็ดีนะมันจะเป็นศูนย์กลางเหมือนกันสำหรับพี่น้องเยสุอิตที่ทำงานอยู่ในเมียนมามีไหม
อืม มีครับมี
มีเมียนมาใช่ไหมที่ลาวมีใช่ไหม
ครับ ที่เราก็มีกับใช่ใช่กับ
กัมพูเชีย
มีกับกับ
มีใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเชียงแสนเนี่ยจะเป็นบ้านที่จะเป็นศูนย์ของคณะได้
อืม เออ ในอนาคตนะแต่เมียนมาเขาก็มีใหญ่กว่าเราตอนนี้
เออ เหรออืม
ใช่ เขมรนี้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับประเทศเกาหลีแล้ว
อืมอืม
ก็มันดีมากที่นู่นแต่ประเทศลาวเนี่ยตอนนี้
อืม
เรากำลังคิดเพราะว่ามีเยซูอิตมาจากเวียดนามทำงานที่นู่น
อืม
และเขาก็บอกว่าภาษาลาวนี่มันใกล้ๆกับภาษาไทยนะใช่ก็เลย
อืมอืม อืมภาษาไทยเอออืม ครับ
ก็ดีใจที่ผมอยู่ที่เชียงราย
แล้ว แล้วของคุณพ่อคณะเยสุอิตก็มีกระแสเรียกคนไทยมีเยอะไหมเยอะโดยเยอะนะเห็นหลายคน
อ่า ก็ แต่พูดถึงเยอะก็ไม่เยอะแต่ว่าก็ขอบคุณพระเพราะว่ามีเนาะ
อืม
ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ
อืม
ยังมีพ่อ เรื่องยศนะที่แล้วก็มี
อืม
พ่อวชิระไปจนถึงตอนนี้มีพระพิเชษ
อืม มีพ่อคุณพ่อที่เป็นคนไทยอ่ะกี่คน
ตอนนี้7 คน
เจ็ดคนใช่ไหมเอาเลขที่สวย
แต่มีแต่หนุ่มๆเบรเดอร์นี่จะมีเยอะ
เออมีเณรน่ะมีเณรเล็กๆก็มีเณรมหนึ่งมถึงมหกมห้าสี่ห้าหกอะไรอ่ะ
อ่ะ อันนั้นยังไม่ได้นับเพราะว่า
ที่ ยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับแต่เขาก็มาเรียนมาฝึก
<laughs> แต่ส่วนใหญ่กระแสเรียกมาจากที่นั่นบริจาคเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงราย
อืมอืม แต่แล้วรู้สึกว่าทางคณะก็มีความคิดเณรให้อยู่เนี่ยต้องให้อยู่รู้จักที่จะทำงานรับผิดชอบรู้จักที่จะดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองด้วยไม่ใช่ทุกอย่างพร้อมอะไรอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม ครับครับครับ ครับครับครับอืม
ครับซึ่งก็ถูกนะพี่น้องเป็นความคิดที่พวกเราเนี่ย
อืม
เป็นพระสงฆ์เป็นเณรก็ต้องเติบโตขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมานะครับคราวนี้เยสุอิตในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่ผ่านมา60ร่วม60ปีอะไรเนี่ย
อืม
ในความคิดของพ่อเนี่ย
อืม
ทำงานประกาศข่าวดีเป็นมิชชันนารีอะไรในประเทศไทยเนี่ย ได้ผลดีไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องผลเนี่ยก็พูดยากนะแต่ว่าที่เราทำด้วยความจริงจังจริงใจและ
อืม อืมอืม
อาศัยคือน้ำพระทัยของพระจริงๆอ่ะ
อืม
เยซูคริสต์แบบ ทำอะไรที่เยซูจะทำที่ดีที่สุดเท่าที่ได้ก็ที่เยซูทำได้ที่บางครั้งที่อื่นอาจจะไม่ทำอย่างเช่น
อืม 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 อืม
ส่วนเจตรินเนี่ยในประเทศไทยก็ต้องมีที่เดียวนะที่มีตั้ง
อืม
สถานที่และมีคุณพ่อหลายองค์พร้อมที่จะ
อืม อืม ให้คำแนะนำดูแลปรึกษาวิญญาณ
ดูแบบนี้นะครับแล้วก็ กับแล้วก็ ไม่ใช่สำหรับประเทศไทยอย่างเดียวแต่เปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเนาะ
คือที่ ตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว มีพวกพี่น้องคริสตชนจากสิงคโปร์นะ
ใช่กับ
บินตรงเลยมาที่สวนเจตรินมาลงเชียงใหม่แล้วก็เข้าไป
กับ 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 กับ
retreat เสร็จกลับไม่มาเที่ยวโอ้สุดยอดนะมีจริง20
กับ กับ
คนได้เลยนะ
ท่านเป็นแบบนี้แล้วก็มีจากประเทศจีนด้วย
อืม
ก็ จากหลายประเทศที่ผมเห็นส่วนใจตรงนี้มันเป็นที่เดียวเพราะว่าที่อื่นจะมีบ้าน เขาเงียบแต่ไม่มีคุณพ่อที่จะอยู่ตลอด แล้วก็เรื่องที่สองที่เราอยากช่วยมากก็คือเรื่องสังคมเนี่ย ที่ไหนที่ต้องการมากที่สุดเพราะตอนนี้ทางพระสันตะปาปาเนี่ย เงิน ให้เยสุอิตทางสี่ด้านเนี่ยที่เวลานั้นได้ เงินกลายเป็น mission หนึ่งก็ นำ คนเนี่ยไปหาพระเจ้ายังไง ด้วย discernment ด้วยการฝึกปฏิบัติจิตหรือยังไงเนาะแต่อยากให้เราเนี่ยนำ เพื่อนเราไปหาพระเจ้าเพื่อนมนุษย์ของเรา อย่างไร ที่สอง เราต้อง ทำงานเพื่อคนยากคนจนที่ต้องการนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า the most neglected people แล้วก็เดินเคียงข้างกับเยาวชนนี่เยาวชนนี่สำคัญมากๆให้เขามี ความหวังที่ดีความหวังที่เขาเอง สร้างด้วยนะเพราะว่า พระสันตะปาปาพูดถึงเรื่องเยาวชนมันจะเป็นอนาคตอย่างเดียวแต่เป็นปัจจุบันด้วย และที่สี่เนี่ยเราต้องดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็งานนี้กลายเป็นงานหลักไปในเวลา10 ปีนี้หน่วยงานเยสุอิตต้องทำแบบนี้ซึ่งเราก็ทำแล้วแต่ว่าอยากให้เป็น
ล่าสุดเลยพระสันตะปาปาที่ออกเอกสารสมณสารออกมาใช่ไหม
ครับครับใช่อันนี้ก็ต่อยอดจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ตอนนี้ เพราะว่ามีการต้อนรับจากบรรดาพี่น้องที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียน เราก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีที่เราคิดแบบนักบุญฟรานซิสอาซิซี
อย่างนี้เวลาพ่อพูดถึงพระสันตะปาปาผมนึกขึ้นได้เลยนี่จะครบ1 ปีเนี่ยพระสันตะปาปาเสด็จเมืองไทยเนี่ยพระองค์เสด็จมาเมืองไทยเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วจำได้ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกทุกคนก็อิจฉาคณะเยสุอิต
อิจฉา
วัดผมจำได้ที่วัดนักบุญเปโตร พระสันตะปาปาให้คณะเยสุอิตไปรวมไว้ในที่ห้องสักการสถานห้อง
ที่หลังบ้าน
ห้องประชุมนั้นน่ะแล้วก็ ต้องการจะพบเฉพาะเยสุอิตอย่างเดียวเพราะว่าพระองค์เป็นเยสุอิตนะครับพระสันตะปาปาของเราเป็นเยสุอิต มีความลับอะไรไหมเปิดเผยได้ไหม
อุ้ยความลับ ไม่มีหรอกครับแต่เป็นแบบนี้นะครับ
แล้วว่าไงบ้างพระองค์ว่าไงกับเยสุอิตที่สัมผัสเปิดเผยได้ไหม
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างได้ตอนนี้
เอาเปิด
ก็มีคนที่แปลกมากอันดับแรกนะครับ ในห้องนั้นที่เราเตรียมไว้ก็มีเยสุอิตแล้วก็มีพระสันตะปาปาแล้วก็มีนักข่าวที่เป็นเยสุอิตจากกรุงโรมนะอันโตนิโอสปาเดโร
คนอื่นห้ามเข้าเลย
ใช่ครับ แล้วก็ที่แปลกหลังจากนั้นไม่นานเนาะอยู่ก็มี บอกว่ามีข่าวจากรุ่งโรจน์อาจารย์ใจนรงค์รู้จักกันดีนะ
หลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งสอง
ไม่ใช่ชั่วโมงนึงเวลา
ไม่ถึงชั่วโมงด้วย
ไม่มากกว่าสิแต่ไม่นานเนาะ
มากกว่ามากกว่า ไม่นาน
เวลานั้นผมอยู่ประเทศจีนแล้วก็อาจารย์ใจนรงค์ก็
เออเออ อาจารย์ณรงค์ผมรู้จักดี
ส่ง ใช่ส่งบอกว่าพ่ออันนี้จริงเหรอก็บอกว่าพระปาปาพบเยซูอิตเราก็ในประเทศไทยนะเราพูดกับเยซูอิตโจมตีโดนัลด์ทรัมป์นะ
เออ
เราก็บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเปรียบเทียบเหมือน กษัตริย์เฮโรดที่ฆ่าเด็กๆผมก็อ่านดูว่าไม่จริงนะอาจารย์จันทร์รงค์บอกเขาใช่ไม่จริงแต่อันนี้เป็นข่าวปลอมนะ
เออ เออครับ fake news
fake news แต่ตอนนี้ผมจะบอกที่ไม่จะเป็น fake news
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
แต่เรื่องจริงเป็นแบบนี้พระปาปาเข้าในห้อง
เออ
แล้วก็มองพวกเรานี่มีหนุ่มๆเยอะ
เออเออ
ก็มันเด็กๆแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นผู้ช่วยมิสาหรือเปล่า แล้วก็อะไรนั้นกอดทุกคน
เขาชี้พ่อป่ะแล้วบอกพ่อเป็นผู้ช่วยมิสซา
อุ้ยก็ผมเนี่ยหนุ่มที่สุด
เป็น
ดูหน้าตาแล้วหนุ่มที่สุดแล้วก็กอดทุกคนจนถึงเก้าอี้ที่เราตั้งเนี่ยเละหมดเลยเพราะเราเดินไปเดินก็
เออ เออ เออเออเดินมาพระองค์ไม่ได้นั่ง
เขาแรกๆไม่นั่งก็คุยก็
รุ่นนู้นก็ยืนคุยกันเดินแบบ
ยืน ก็แบบกอดทุกคนแล้วเนี่ย้
เออโอ นั่นแหละทุกคนถึงอิจฉาไง
นั่นนะ แล้วก็หลังจากนั่งก็บอกพี่น้องเวลาไม่ค่อยมีนะอย่างนั้นใครจะถามก็ถามเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเวลานั้นก็มีคำถามสัก4คำถามนะ
เออ
อย่างเช่นสมมติเรื่องตอนนี้สิ่งแวดล้อมเราดาโตซีเนี่ยการต้อนรับทางโลกเป็นยังไงก็บอกดีมาก
เออ
แต่พระสันตะปาปาพูดถึงเยาวชนที่ต้อนรับเรื่องนี้และศาสนาอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรต้อง
เออ อืม
ทำต่อมันได้รับการต้อนรับ แล้วก็การดูแลคนที่อพยพเนาะ
อืม
นี่นั่นแล้วหรือยัง
เออ
คนที่อพยพหรือ พวกไมเกรนนะที่จะต้องย้ายที่อะไรนะอันนี้เราต้องดูแลต่อไปเพราะว่า
เออ
มันเป็นความจำเป็นและพวกนี้ลำบากจริงๆเนาะ เราก็เวลามีคนถามวิธีการยังไงพระปาพูดถึงเรื่องต้องสวดตลอดเนาะ
อืม
เราก็พูดถึงเรื่อง ที่เราต้อง มีความสามารถแยกแยะ discern ในหลายเรื่องนะสมมติการตัดสินอะไรก็ต้องอาศัยเราเนี่ยมีข้อมูลที่ดีแต่ก็ต้องอาศัยคำภาวนาหาน้ำพระทัยของพระ
อืม
ทางที่เราจะ พบกับหนทางพระเจ้านี่แคบนะพระเจ้าพระปาพูดถึงเรื่อง little path มันก็แคบเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทางใหญ่ๆง่ายๆมันต้องพร้อมที่จะพบกับทางที่แคบๆถ้าอยาก
อืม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  อืม
พบสิ่งที่ถูกต้องเนาะ
อืม
เราก็ลำบากเนาะ
อืม
ผมต้องภาวนาแล้วก็หลังจากคุยไปคุยมาเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องให้เรานี่ภาวนาภาวนาภาวนาให้เรานี่แยกแยะสิ่งที่ดีและไม่ดีทำสิ่งที่ดีควรแล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยก็ที่นี่จะมี
อืม อืม
ปัญหาทาง อะไรนะอย่าง การค้ามนุษย์บ้างนี่ก็ทั่วโลกนะเพราะฉะนั้น
เออ
ก็บอกว่าเยซูต้องทำเยซูต้อง
ช่วยต้องดูแลเรื่องนี้
ช่วย ครับมีนี้ด้วยแล้วก็เมื่อกี้นี้อาศัยคำภาวนานะ
อืม
แล้วก็ เวลานั้นนะมี พ่อใครอ่ะพ่อที่พ่ออนุสรณ์น่ะ
เออ
เขาฝากให้ ปรังกบาเส้นที่มาเยี่ยมเนี่ยเส้น
เออ
ก็เลยผมเอาปากกาของผมอะ
เออ
มาให้เพื่อผมจะเก็บได้
เออฉลาดฉลาดครับ
ก็
พี่น้องนี่เป็นเล็กๆน้อยๆน่ารักนะพระองค์ก็ไปที่ไหนพระองค์ก็จะพบกับพี่น้องพระสงฆ์นักบวชชาวเยสุอิตเนี่ยตลอดนะไปประเทศไหนก็ตามนะครับก็เป็นธรรมเนียมอย่างนี้นะครับก็ถือเป็นคุณพ่อที่โชคดีครับพี่น้องคณะเยสุอิตเนี่ยนะ
อืม อืม
ยังเป็นคณะที่สามารถที่จะให้จิตรมไปเทศไปอบรมไปให้ spiritual conference มันก็หมายความว่าอบรมทางด้านจิตใจเทศเข้าเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอะไรที่ในประเทศไทยในความรู้สึกของพ่อก็รู้สึกว่าเป็นคณะที่ ทำเรื่องนี้ได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อเก่าๆพ่อราเชนสกี้พ่ออะไรพ่อมิเกลซึ่งปัจจุบันนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีปิโตโยด้วยอะไรด้วยนะครับ
อืม อืมก็ไม่เกี่ยว
ก็เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมและก็ได้รับ ทุกคณะนักบวชต่างๆจะเป็นนักบวชหญิงก็ตามเห็นความสำคัญก็จะเชิญไปพูดตลอดนะครับก็พระพรนี้เป็นพระพรอันหนึ่งของเยสุอิตในประเทศไทยนะครับว่าพระเจ้าก็ส่งมาทำเรื่องนี้
อืมครับครับ ครับ ครับ
ก็ขอร่วมเป็นกำลังใจกับพ่อด้วยนะครับแต่วันนี้เวลามันน้อยนะครับพอดีเดี๋ยวเราจะต้องไปจะ
อืมกำลังประชุมอยู่เนี่ย
<laughs> เราหนีมา
พระคุณเจ้าลากผมมาที่นี่
หนีออกมานะครับก็ขอบคุณคุณพ่อนะเดี๋ยวคราวหน้าไว้ต้องคุยกันอีกนะครับเรื่องต่างๆนะครับวันนี้ก็
ครับครับ ครับครับ อืม
ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พ่อให้คณะและสมาชิกทุกคนนะครับมีความเข้มแข็งในการเจริญชีวิตในการทำหน้าที่เป็น
ครับครับ
มิชชันนารีที่ดีเป็นธรรมทูตที่ดีนะครับแล้วก็เช่นกันพี่น้องขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
ครับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนครับ
ครับ อืม